ในปัจจุบันเทคโนโลยีเปรียบเสมือนส่วนหนึ่งของมนุษย์ ซึ่งเมื่อเราหยิบจับอะไรก็จะมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง รวมถึงเรื่องราวของศิลปะที่ต้องอาศัยเทคโนโลยีมามีส่วนช่วยในการนำเสนอ ให้มีความน่าสนใจมากขึ้น วรรณคดีเรื่องเด่นอย่างรามเกียรติ์ที่มีความซับซ้อนของเนื้อเรื่องและจดจำยาก จึงไม่สามารถดึงดูดความสนใจของเด็กไทยให้อ่านวรรณคดีได้ ด้วยเหตุผลนี้รามเกียรติ์จึงถูกดัดแปลงและนำเสนอในรูปแบบของการ์ตูนแอนิเมชันโดยนำความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมาผสมผสานกับศิลปะ จึงทำให้รามเกียรติ์มีความง่ายต่อการรับชม และสร้างความเข้าใจที่มากขึ้นต่อเด็ก
สุครีพหนุมาน ชมพูพาน จงไปทำลายพิธีกรรมของมันโดยเร็วเถิด
เทคโนโลยีในปัจจุบันมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ศิลปะก็มีการถูกนำมาใช้ประยุกต์เข้ากับเทคโนโลยีมากขึ้น รวมถึงวรรณคดีต่างๆของไทย ซึ่งการนำมาประยุกต์เข้าด้วยกันนั้น ก็เพื่อความง่ายต่อการรับชม เพิ่มความน่าสนใจ และการเข้าถึงศิลปะให้ได้มากยิ่งขึ้น และการดัดแปลงวรรณคดีส่วนใหญ่นั้น ก็มักจะนิยมทำในรูปแบบของการ์ตูนแอนิเมชันเพื่อตอบสนองกลุ่มเป้าหมายของวรรณคดีที่มีในแบบเรียนของเด็กชั้นประถมศึกษา ซึ่งเมื่อเด็กๆ ได้อ่านวรรณคดีในแบบเรียนก็จะรู้สึกว่าเข้าใจได้ยาก เนื่องจากภาษาที่มีความซับซ้อนเข้าใจยาก และตัวหนังสือที่มีมากมายทำให้ขาดความน่าสนใจ ซึ่งวรรณคดีที่ถูกบรรจุในแบบเรียน และเป็นวรรณคดีที่ให้แง่คิดได้ดี และสิ่งต่างๆ ที่ควรปลูกฝังตั้งแต่ยังเด็ก นั่นก็คือวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ซึ่งเมื่อถ้าลองศึกษาดูแล้ว จากตำราเรียนในชั้นประถมศึกษา ก็จะพบว่าบทเรียนนั้นมีเพียงตัวหนังสือกับภาพที่คอยสอดแทรกเพียงเล็กน้อย จึงสร้างความน่าเบื่อให้แก่เด็ก และผลที่ตามมาคือทำให้ความเข้าใจในเนื้อหาลดลง แต่เมื่อเทคโนโลยีรุดหน้ามากขึ้น ก็ทำให้มีการนำวรรณคดี มาดัดแปลงให้เป็นรูปแบบของการ์ตูนแอนิเมชันเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจ และสร้างแรงดึงดูดให้แก่เด็ก ซึ่งโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างการ์ตูนแอนิเมชันนั้นก็คือโปรแกรม Autodesk Maya ซึ่งเป็นโปรแกรมสร้างภาพ 3 มิติ และงาน 3D Animation ที่มีผลงานระดับโลกมากมายหลายชิ้นด้วยกัน เป็นโปรแกรมที่มีผู้นิยมใช้งานเป็นอันดับต้นๆของโลก เพราะความสามารถที่ครบถ้วนในตัวมายา ที่ตอบสนองการทำงานในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การสร้างโมเดล 3 มิติ การกำหนดพื้นผิว จัดแสงเงาและกล้อง รวมไปถึงการสร้างภาพเคลื่อนไหว และการสร้าง Special Effect ซึ่งทำให้ผลงานที่ได้ดูมีชีวิตมากขึ้น และเมื่อทำการสร้างแอนิเมชันออกมา ก็ทำให้เด็กๆชื่นชอบ และเข้าใจในตัวเรื่องเพิ่มขึ้น แม้อาจจะมีผลเสียบางอย่างเช่นทำให้เด็กอ่านหนังสือลดลง เพราะคิดว่าการ์ตูนเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า ไม่ได้รับภาษาที่สละสลวย และไม่ได้สัมผัสถึงความเป็นวรรณคดีไทยอย่างแท้จริงมากนัก แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่ง เทคโนโลยีถือว่ามีส่วนช่วยในการทำความเข้าใจงานศิลปะอย่างวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ซึ่งเป็นทางออกที่ดีกว่าการที่เด็กไทยจะละทิ้ง งานศิลปะที่มีเอกลักษณ์ของชาติไทยไป